น้ำพระทัย ไหลพรางพรมชโลมถิ่น
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านช่องอ้ายกาง ได้รับคัดเลือกเป็นต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเริ่มจากทุนศรัทธาตั้งต้นจากชาวบ้าน จำนวน สี่พันสองร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าหก สตางค์ และเข้ารับพระราชทานขวัญถุงในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านช่องอ้ายกาง มีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย จากครัวเรือนที่อยู่จริงในพื้นที่ ทำให้มีการแบ่งการดูแลชุมชนออกเป็น สาม โซน โซนละ สาม ราย ดังต่อไปนี้ หนึ่ง โซนพุน้ำร้อน สอง โซนหมู่สุพรรณ และ สาม โซนกลาง
ก็จะมีประชากรอยู่ สี่สิบห้า หลังคานะคะนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะไปดูในเรื่องของคนผู้สูงอายุนะคะ จะคัดสรรว่า ผู้สูงอายุก็คือจะมอบ ทุนให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือเดือนละห้าร้อยนะคะ
คือตัวพี่เองอ่ะ จะอยู่โซนหมู่สุพรรณ โซนหมู่สุพรรณจะรับผิดชอบกันอยู่ ห้าสิบเจ็ดครัวเรือน หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน สามคนนะคะ แบ่งกันเหมือนว่าเราจะหมุนเวียน หมุนเวียน หมุนเวียนกันไปเยี่ยมดูชาวบ้านเนี่ยค่ะ ในชุมชน เราก็จะให้การสนับสนุน เกี่ยวกับถุงยังชีพ เนื่องจากเอาเงินของกองทุนเนี่ยค่ะ มา มาทำเป็นถุงถุงยังชีพ แล้วก็ไปมอบให้กับผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาสเนี่ยค่ะ
มีหน้าที่ดูแลโซนกลางค่ะ โซนกลางจะมีผู้ดูแลอยู่สามคน เราจะแบ่งกันคนละสิบเก้าครัวเรือนค่ะ เราเราจะมีการเยี่ยมผู้ป่วย ผู้สูงอายุและในเรื่องด้านยาเสพติด เราก็จะมีการเข้าไปดูแล ถ้ามีกลุ่มเสี่ยงเราก็เข้าไปให้คำปรึกษาแนะนำ ถ้าเป็นผู้เสพเราก็จะให้เข้าบำบัดค่ะ
ทุนศักดิ์สิทธิ์จำนวน แปดพัน บาท หมู่บ้านช่องอ้ายกาง ได้เก็บเอาไว้ใช้เป็นเงินขวัญถุง มีการแสวงหาเงินทุนตามแนวทางกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยแบ่งเป็น ทุนศรัทธา จากการรับบริจาคจากสมาชิกในคราวประชุมประจำเดือนทุกเดือน ทุนปัญญา จากกิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ร่วมกับเครือข่ายระดับอำเภอ ทุกวันที่ สิบห้า ธันวาคมของทุกปี มีการแสวงหางบประมาณอื่นๆในการจัดกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยได้รับเงินสนับสนุนสมทบจากภายนอก เช่น บริษัทมัลค่าเอมิต จำนวน สี่หมื่น บาท หน่วยงานสังกัดกอรมนที่รับผิดชอบระดับพื้นที่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณสมทบ และการสนับสนุนด้านวิชาการ โดยกิจกรรมที่ดำเนินตามหลักนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ในบทบาทรั้วชุมชน แบ่งออกได้เป็นดังนี้ หนึ่ง การป้องกัน โดยการสร้างการรับรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับยาเสพติด การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นผ่านการประชุมประจำเดือน การส่งเสริมอาชีพในชุมชน จากการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน ป่าชุมชนตำบลลุ่มสุ่ม การสร้างสวัสดิการชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการมอบทุนการศึกษาแก่เด็ก การรักษาสถานภาพคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ การสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ด้วยการสมทบทุนในการจัดกิจกรรมต่างๆ สอง การป้องปราม การสนับสนุนการเดินเวรยาม การตั้งจุดตรวจในหมู่บ้าน การเข้าเยี่ยมสมาชิกครัวเรือนกองทุนแม่ของแผ่นดิน และ สาม การบำบัดฟื้นฟู การสร้างการรับรู้และการเปิดโอกาสให้กับผู้กลับตัวกลับใจที่ผ่านการบำบัดฟื้นฟู
อย่างบ้านน้องเขาเนี่ยครับเป็นบ้านที่ประสบปัญหาเรื่องของ ยาเสพติดนะครับ ก็ เราก็เลยเข้ามาคุยครับพูดคุยกับน้องเขาแล้วก็ตัวแฟนน้องเขาครับก็ชักชวนนะครับให้น้องเขาเข้าเข้าเข้าทำการบำบัดนะครับแล้วก็น้องเขาก็สมัครใจเข้าทำการบำบัดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครอบครัวนี้ครับก็จะมีเด็กๆนะครับ เรากองทุนแม่ของแผ่นดินโซนกลางนะครับก็ได้มอบเงินนะครับเป็นกองทุนเพื่อการศึกษาให้กับน้องๆเขานะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพิมพิมลช่างเดินกูลนะคะ ชื่อเล่นชื่อใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อพรพิมลช่างเดินกูลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเล็กค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจค่ะ รู้สึกน้อยใจแม่ที่แบบไม่ทำไมไม่ให้เราเรียนเหมือนเด็กคนอื่นเขา
พอเราได้เจอกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราได้รับโอกาสในการเรียน ใช้ชีวิตในครอบครัวได้แบบดีขึ้นค่ะ เพราะว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ช่วยเราในด้านหลาย ๆ เรื่องในด้านการเรียนทุนของอุปโภคบริโภค เราได้รับจากกองทุนแม่ของแผ่นดินตรงนี้ค่ะ ได้เยอะพอสมควรทำให้เราได้มีโอกาสเรียนต่ออาวุธ เรียนไปทำงานไปอย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณกองทุนแม่นะคะที่ทำให้ครอบครัวหนูกลับมามีมีความอบอุ่นเหมือนเดิมและมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
ของคุณยายนี่ก็จะเป็นแบบ ทุนห้าร้อยทุนห้าร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทุกเดือนนะ แล้วก็จะมีถุงจัด ถุงยังชีพจากกองทุนของกองทุนแม่เนี่ยค่ะ มาให้กับยาย เพื่อจะได้ดำรงชีวิตแบบให้อยู่ดีขึ้นเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือที่เราได้ต่อยอดคือในเรื่องของที่อยู่อาศัย นะคะ เราก็พัฒนาที่อยู่อาศัยของคุณยายให้ดีขึ้น เป็นการต่อยอดส่งต่อให้กับ หน่วยงานเพื่อมาสนับสนุนเรื่องงบประมาณ จากกองทุนแม่ของแผ่นดิน แล้วก็ ในเรื่องของ การสร้างที่อยู่อาศัยเนาะยายเนาะ
ขอบคุณกองทุนแม่มากๆที่ได้ช่วยเหลือแบบว่าผู้ยากไร้ ได้ทุกอย่างเงินเดือนมั่งแล้วมีถุงยังชีพมาให้เรื่อยแล้วคอยแวะเวียนมาดูเรื่อย ขอบคุณมากๆค่ะ
จากความสำเร็จดังกล่าว ล้วนเกิดจากการมีส่วนร่วมของสมาชิก และความเข้มแข็งของคณะกรรมการ และการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน จนทำให้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านช่องอ้ายกาง เป็นกองทุนที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติ โดยมุ่งเน้นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบสันติวิธีและยั่งยืน